Hallo zusammen เรียนภาษาเยอรมันกันค่ะ ข้อนี้นะคะยังอยู่ในหัวข้อของกริยาบวกกรรมตรงกรรมรอง
โจทย์ข้อนี้ง่ายมากคือเขาจะให้เราขีดเส้นใต้คำนาม แล้วก็กรรมตรงกับกรรมคำนามสีดำกรรมตรงสีน้ำเงินกรรมรองสีแดงค่ะ
รอง ประโยคที่ 2เลยนะคะ Da kaufe ich meiner Frau einen Ring. Ich คือประธาน meiner Frau กรรมรอง einen Ring กรรมตรง Und meinem Sohn schenke ich einen Ball. Meinem Sohn เป็นกรรมรอง ich เป็นประธาน einen Ball เป็นกรรมตรง Meinem Tochterchen เป็นกรรมรอง eine Puppe เป็นกรรมตรง ถัดมาค่ะ Meinen beiden Kindern kaufe ich Süßigkeiten. Meinen beiden Kindern เป็นกรรมรอง ich เป็นประธาน Süßigkeiten เป็นกรรมสังเกตง่ายๆจาก
ตรง
article ได้เลยนะคะ ว่าผันเป็น accusative หรือ dative ถัดมาค่ะ Ich liebe meine Familie.
Ich
เป็นประธาน meine Familie เป็นกรรมตรงคำว่า lieben แปลว่ารัก เลยมีแต่กรรมตรง ไม่มีกรรมรองค่ะ ไม่ใช่ว่า verb ทุกตัวจะมีทั้งกรรมตรงกรรมรองนะ ขึ้นอยู่กับลักษณะของ verb ด้วย Im Internetcafé schreibe ich dann meinem Vater eine E-Mail. Ich เป็นประธานนะคะ ดูจาก verb ก็ได้ผันเป็น schreibe เนาะ meinem Vater นะคะ เป็น Dativ เลยเป็นกรรมรอง eine E-Mail เป็น accusative จะเป็นกรรมตรง ประโยคสุดท้ายค่ะ Dann gehe ich ins Kino ข้อนี้นะคะมีแต่ประธานคือ ich เพราะว่า verb gehen ที่แปลว่าไปเนี่ยไม่ได้ต้องการกรรม สุดท้ายค่ะ Ich mag Filme sehr คำว่า mag นะคะ verb เต็มคือ mögen ที่แปลว่าชอบตามด้วยกรรมตรงเท่านั้นไม่มีกรรมรองค่ะ
ตาม
เพราะฉะนั้น ich เป็นประธาน Filme เป็นกรรมตรง ใครสนใจเรียนคอร์สภาษาเยอรมันหรือหนังสือสรุปแกรมมาก็แอดไลน์มาได้เลยค่ะ มีทดลองเรียนฟรีทดลองอ่านฟรีด้วยนะ